คืนนี้เป็นคืนพิเศษ ใครที่พลาดชมตอนนี้ก็อาจจะเสียใจก็ได้ทำไมถึงบอกว่าอาจจะเสียใจก็ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิชาอยู่วิชาหนึ่ง นะวิชาหนึ่งที่สมัยโบราณกาล ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ และหลวงอบทวดหลวงปู่แล้วก็หลายหลายรุ่นผ่านมา ซึ่งมีอายุในการ สืบทอดมาก็หลายร้อยปี ขอเรียกว่าวิชาสักเส้นนะ วิชาสักเส้น ตอนที่หนึ่ง วิชาสักเส้นตอนที่หนึ่งนะทั่วไปเราท่านทั้งหลายเคยเห็นแต่เขาสักยันต์ นะ เราเห็นแต่เขาสักยันต์สักเลขยันต์สักมนต์คาถาต่างๆไว้ในเนื้อหนังแต่คืนนี้ ไม่ได้มาสักยันต์นะโยม แต่เป็นการ สาธิตในการรักษา ในการ ดูแลผู้ป่วยอีกศาสตร์หนึ่งอีกแขนงหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอ ที่ได้ ไม่เคยพบเคยเห็นเคยเจอและคืนนี้ก็จะได้เปิดหูเปิดตาสิ่งที่ปกปิด แต่ก็จะถ่ายทอดให้สำหรับคนที่มีความสนใจ ในการชอบศาสตร์การสักเส้น เพื่อรักษาเส้นที่มันพิการ และเส้นที่มันติดเส้นที่มัน มีปัญหาเกี่ยวกับพังผืดอะไรต่างๆเป็นการสักเส้นสามารถที่จะเรียนรู้และก็ใช้เวลา ได้ในการศึกษาเล่าเรียน เรามาทำความเข้าใจก่อนนะโยมนะ เรามาพูดถึงไม้ก่อน ตอนที่หนึ่งคืนนี้เราจะพูดถึงไม้สักเส้น นะ ไม้สักเส้นเนี่ยนะ มีไม้สักเส้นแล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันนี้ประกอบไปด้วย น้ำมันคูรัมสมัยโบราณกาลที่เขาทำไว้แล้วก็น้ำมันงูเหลือม แล้วก็มีว่านอีกร้อยแปดชนิดเคี่ยว ให้ง่วนแล้วก็ไว้เป็นน้ำมันสำหรับ รักษาเส้นที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่เกี่ยวกับเส้นติดแล้วก็เส้น ตึงที่มีปัญหาตามแผ่นหลังคือตามเส้นต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้สาระดีๆภูมิปัญญาของชาติที่มันใกล้จะสูญหายไป โดยที่เราท่านทั้งหลายอาจจะไม่ทราบคืนนี้เราจะสาธิต สาธิตเกี่ยวกับการ สักเส้น คนที่เป็นหมอโบราณกาลต้องทำความเข้าใจก่อนหนึ่ง ไม้ที่จะมาทำการสัก จะต้องมีสามประเภทด้วยกันนะไม่ใช่ใช้อันเดียว บางคนไม่รู้นะเอาไม้อันเดียวมาแทงแทงแทงตลอดแต่จะเป็นอาการหนักอาการเบาอาการ เดินไม่ได้อาการเดินได้ก็ใช้อันเดียวหมดเรามาทำความเข้าใจเรื่องไม้ก่อนนะโยมมาทำความเข้าใจเรื่องไม้ก่อน ไม้อันที่หนึ่ง สำหรับการสักเส้น ตาม อวัยวะเบาๆเช่น ตามชายขี้โครงซ้ายชายขี้โครงขวา ตามแขนตามไหล่ คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆจะต้องใช้อีกแบบหนึ่งนะแบบนี้ตามแผ่นหลังตามน่อง นะตามแผ่นหลังตามน่อง สะบับที่มันจม ไม้อันนี้พิเศษอันนี้ใช้ทำจากไม้ตาล ไม้ตาลที่ เกิดที่จากสายคว้าควาดเขาเรียกไม้ตาลคว้าผ่าอันนี้ ได้รับการมอบหมายมาจากหลวงปู่ท่านก็มอบถวายมา อันนี้สองอันนี้เป็นของหลวงปู่ พระครูมงคลศิลป์อติเมโทอดีตเจ้าว่าท่านมอบไว้ให้ สมัยโบราณกาลเขาใช้สักเส้นในการรักษาโดยมีว่านต่างๆวิวัฒนาการจากการสักเส้นมาเขาก็มาเพี้ยนมาเป็นการสักเลขยันต์ก็ถือว่าไม่ผิดนะอันนั้นก็คือแผนกสักเลขยันต์ แต่คืนนี้จะสาธิตเรื่องการสักเส้นนะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย ขั้นตอนการรักษาเราจะมีพรีเซนเตอร์คืนนี้อาเชิญตาไข่ มาทำความเข้าใจพิจารณาก่อน สมมติว่าเขามีปัญหาเรื่องไหล่ติดนะมีปัญหาเรื่องไหล่ติดด้านขวาสะบักจม นะ สะบักจม ถ้า อันสั้น เราจะใช้ตามแขนตามมัดกล้ามเนื้อเรียบที่ไม่หนา ถ้าในกรณีที่สะโพกที่มีปัญหาเรื่องสะโพก มีปัญหาเกี่ยวกับ สลักเพชรมีปัญหาเกี่ยวกับน่อง ที่ ปวดอักเสบนะ วิธีการใช้นี่มันเป็นเรื่องละเอียดอาตมาไม่สามารถที่จะอธิบายให้จบในค่ำคืนนี้ได้ แต่พูดง่ายๆว่าคืนนี้เราจะมาพูดถึงวิชาที่กำลังสูญหายก็เรียกว่าวิชาสักเส้น เพื่อรักษาคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและเส้นติดทั้งหมดนะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยนะ อันเนี้ยไว้วันสุดท้ายในการสักเราสักสามวันอันนี้คืออันนี้ที่เกิดจากสายฟ้าอ่านะ เอารองแขนก่อนนะต้องหา อ่า รองแขนให้เรียบร้อย นี่กรณีว่าปวดเอาคนนี้สาธิตเลยโยมนะ นี่น้ำมัน อ่าน้ำมันนะไม่เป็นไรหมอบีเห็นแล้วเราไว้ดูใกล้ๆไกลๆนี่น้ำมันงูเหลือมน้ำมันคูรำและว่านต่างๆในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ปวดข้อปวดไหล่ปวดต้นแขน ในมีกรณีที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดไหล่ปวดต้นแขนนะเออ อ่า นี่มัดกล้ามเนื้อถือว่าไม่เยอะนะ ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนนะโยม การสักเส้นเนี่ยต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนต้องใช้ไม้ขนาดที่มีความยาวประมาณห้าสิบเซน เพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบและบอบช้ำของเส้นเป็นการฟื้นฟูอันที่สองใช้ปลายของ ด้ามเนี่ยทาน้ำมัน นะจุ่มกับน้ำมัน มือจับมือดีน้ำหนักนะคนจะเรียนเนี่ยเรียนง่ายแต่ต้องใช้สมาธิและจิตนะ แล้วก็แทง เส้นก่อนสำหรับอันนี้ไม่ได้สักรันนะโยมไม่ได้สักเลขยันเราสักเส้นแทงเข้าไป แทงเส้นไปเรื่อยไปเรื่อยต้องมีสมาธิว่าคาถาไปเรื่อยมันเป็นคาถาพระเส้นนะ ไล่ไปเรื่อยเป็นคู่เส้นอยู่นะโยม ต้องให้ต้องทำความเข้าใจเรื่องการให้น้ำหนักเรื่องการรักษานะจ๊ะโยมนี่อาตมาสาธิตอย่างเดียว นะเจ็บไหมโยมใคร
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะเออไม่เจ็บนะ รักษาได้ทั้งหมดเลยนะฝ่ามือข้อมือแทงได้ทั้งหมดเลย นะ เราแทงทั้งหมดเลย แต่ต้องมีความชำนาญต้องทำความเข้าใจก่อนนะโยม เออ อันนี้คือสาธิตเกี่ยวกับ เส้นที่จากข้อศอกไปหาปลายนิ้วทั้งห้าที่มันมีปัญหาเรื่องอักเสบมีปัญหาเรื่องเส้นติดนะ จุ่มน้ำมันที่เราทำมาได้ก็แทงไล่ไปเรื่อยแทงไล่ไปเรื่อยก็ว่าพระคาถาไปเรื่อยนะ พระคาถานี้ยังบอกให้ไม่ได้ก่อนโยม นะต้องได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกต้องจึงจะมอบให้นะ ไม่ใช่แทงรอบเดียวจบนะโยมแทงไปเรื่อยนะ มือต้องนิ่งจิตต้องนิ่งนะการถ่ายทอดการสักเส้นแบบโบราณซึ่งมีอายุนับหลายร้อยปีที่สืบต่อกันมาก่อกันมา อาจจะ มีที่เดียวหรือหลายที่อาตมาก็ไม่ทราบนะแต่มันเป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้และเอาไปใช้เกิดประโยชน์ในบ้านในครัวเรือนของท่านเขาเรียกวิชาสักเส้น นะ ไล่ไปเรื่อยนะนี่กรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สะบักจมนะเอาหันหลังมาหน่อยโยมไข่ นะ เออ ดูหุ่นหล่อๆของตาไข่นะ เราก็ใช้แอลกอฮอล์ชำระเรียบร้อยนะเออ แอลกอฮอล์ชำระเรียบร้อย นะ <coughs> ลงน้ำมัน เอาน้ำมันมาทาที่หลังของผู้ป่วยนะ เอาน้ำมันมาทาที่หลังของผู้ป่วย นะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ด้ามสักจุ่มน้ำมัน นะจุ่มน้ำมัน ไล่เส้นนะทำให้ดีนะโยมตั้งใจด้วยนะ อ่า ไล่เส้น เจ็บไหมโยมใคร
ไม่เจ็บไม่
ไม่เจ็บนะ อ่านี่ความรู้สึกยังไงอ่ะ
อืมแบบบ้า
มีความรู้สึกสบายนะต้องระมัดระวังหมอจะต้องมีความชำนิชำนาญในการแทงเส้น นะมือจับ มือขวาต้องนิ่งน้ำหนักต้องลงจากข้อมือใช้ข้อมือในการลงน้ำหนักไม่ใช่ลงทั้งแขนไม่ใช่นะ อ่าหมอบีพามาให้ใกล้ๆหน่อยดิถ้าก็ได้โยมได้ดูนะ อ่า อันนี้ไม่ได้เป็นการสักยันต์นะโยมไม่ใช่เป็นการสักเลขยันต์ ต้องใช้ถุงมือทำความสะอาดผิวหนังเรียบร้อยนะครับแทงเส้นนะ นี่กรณีที่ เราแทงสะบับที่มีปัญหาเรื่องสะบับแทงตั้งแต่กล้ามเนื้อเรียบไปตั้งหลังไประวังกระดูกด้วยมือต้องเบา นะ มือต้องเบา เราไล่แทงเส้นนะ จุ่มน้ำมันบ่อยๆแทง นะ ใช้น้ำมันเป็นตัวกระจายกองลมน้ำมันนี้จะเป็นรส เย็น ร้อนเย็นเพื่อกระจายกองลมที่มันเส้นมันจมเส้นที่มันมีปัญหานะไล่เส้นไปได้ทั้งหมดเลยต้องวางน้ำหนักเพราะฉะนั้นตรงไหนที่ควรระมัดระวังมันเป็นเรื่องละเอียดนะโยม เออ มันเป็นเรื่องละเอียดนะต้องระมัดระวัง นะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเบิ้ลศีรษะได้ก็สักได้ทั้งหมดโยม อ่าต้องใช้ความระมัดระวังนะ ต้องใช้ความระมัดระวัง ในการรักษาจะต้องได้รับการถ่ายทอดจะต้องได้รับการแนะนำอย่างถูกต้องการสักเส้นหมายถึงการรักษาชีวิตของผู้ป่วยการรักษาผู้ป่วยคือการรักษาชีวิตไม่ได้เป็นการทำลายชีวิต และเป็นภูมิปัญญาเป็นการสงเคราะห์ เป็นศาสนาสงเคราะห์ตามพระธรรมวินัยคือการสงเคราะห์ ให้ชาวบ้านได้พ้นทุกข์และให้เขาตั้งอยู่ในศีลธรรมรักษาศีลห้าในขณะที่รักษาเส้นต้องรักษาศีลห้านะอันนี้สมมติว่า จบไปแล้วเราแทงไปแล้วทั้งหมดสองวัน วันสุดท้ายจะต้องเป็นการใช้ด้าม ไม้ตาลคว้าผ่าหากไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่นี่ของหลวงปู่ที่มากันเป็นหลายร้อยปีแล้วอันนี้นะ ถ้าจุ่มน้ำมัน นะวันสุดท้ายถือว่าสิ้นสุดการรักษาวันสุดท้ายก็ต้องไล่ มือต้องจับอย่างนี้นะ การจับได้มือต้องจับอย่างนี้ไปแต่ข้อมืออย่างเดียวนะห้าม อ่า อ่าไปอย่างนี้อย่างเดียวนะปั๊บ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  นะไล่อย่างนี้ นะ อ่าแทงเส้นเจ็บไหมโยมใคร
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ อ่ามือเบามากอาตมาไม่ใช่แทงหนักนะ ไล่เส้นที่มันมีปัญหาเรื่องสะบับจมปวดหลังปวดแขนปวดขา นะได้ทั้งสองข้างเลย นะ นี้เป็นการสอนเบื้องต้นสาธิตเบื้องต้นว่าวิชาสักเส้นนี้มันใกล้จะสูญหายไปจากประเทศไทยเราแล้ว จึงไม่อยากอาตมาจึงไม่อยากให้สูญหายอยากให้ชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจ อยากจะถ่ายทอดให้ท่านได้ศึกษาและเรียนนะถ้าคนเข้าใจเส้นประธานสิบเวลาสักเส้นเรียนวิชาสักเส้นจะเข้าใจได้ง่ายสามารถที่จะ สามารถที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านคนที่ตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเส้นติดเส้นเอ็นมีปัญหาอัมพฤกษ์พาตแทงแทงใต้ขวาเท้าแทงได้หมดเลย ฝ่ามือฝ่าเท้าหลังมือทั้งหมดเลยแต่ต้องได้การได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกต้อง เรียนวิธีการเคี่ยวน้ำมันวิธีการใช้ไม้จะต้องมีทั้งหมดสามอันนะ ขั้นตอนแรกเราต้องหัดแทง นะน้ำหนักมือนะน้ำหนักมือ นะน้ำหนักมือ ทั้งหมดเราต้องทำความเข้าใจนี่เป็นองค์ความรู้ของคนโบราณกาลของปู่ย่าตายายของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนกันมานะกรณีที่แทงฝ่ามือ โยมไข่หันมือมาหน่อย ในกรณีที่แทงฝ่ามือนะ ในกรณีที่แทงต้องตั้งนิ้วนะโยมให้เรียบร้อย ทำมือเรียบร้อย แทง อันนี้โยมเข้าใจนะว่าไม่ได้เป็นการสักเลขยันนะ นะเข้าใจ แทง เจ็บปะตะไคร้
ไม่เจ็บ
เป็นการแทงไล่เส้น เป็นการแทงรักษาเส้นเลือด รักษาพังผืดนิ้วล็อก นะแทงไล่เส้นทั้งหมดเลย เออ นี่สมมุติว่าเป็นวันสุดท้ายในการรักษาแล้วนะผู้ป่วยดีขึ้นแล้วทำได้วันละ วันละหนึ่งครั้งสามวันติดต่อกันนะแทงเส้น นะไม้ หัวพิเศษก็คือข้างนี้สามารถจุ่มน้ำมันและติดน้ำมันขึ้นมา แทงไล่จุ่มน้ำมัน นะ ว่าคาถาไปเรื่อยน้ำมันงูเหลือมน้ำมันเลียงผาแล้วก็ว่านร้อยแปด หลายๆอย่างต้องเคี่ยวน้ำเพื่อมันเดินเส้นนะญาโยม เจริญพรสองร้อยสามสิบแปดท่านที่เข้ามารับชมรับฟังภูมิปัญญาของชาติทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ อ่า ไม่หวงอยากจะให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบว่ามันยังมีวิชาในการสักเส้นยังหลงเหลืออยู่นะเราสามารถที่จะเรียนรู้และเอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้นะไม่ว่าโยมจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรก็ตามก็เป็นเจ้าของและสามารถเรียนรู้ได้นะแทงไปด้วยว่าคาถาไปด้วยสักสามวันถ้าคนมีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตคนมีปัญหาเรื่องเส้นต่างๆนะก็จะหายได้ปกตินะนี่เรากรณีสาธิตแล้วอ่าขอบคุณพรีเซนเตอร์เราในค่ำคืนนี้นะ สมมติว่า ลูกเนนไม่ต้องต่ออังสามีปัญหา มีปัญหาหัวไหล่นะแขนข้างมาอ่าแขนนี่เออ ปวดไหล่ไหล่ติดนะมีปัญหาเรื่องไหล่ไหล่ติด เราก็ทำความสะอาดนะ ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะโยม แล้วก็ใช้น้ำมันลูบ นะ ใช้น้ำมันลูบน้ำมันนี้ต้อง เอ่อใช้เป็นสูตรพิเศษสูตรเฉพาะนะจ๊ะน้ำมันเส้น สามารถคนรักษาเส้นได้ทั่วไป นะ สามารถรักษาเส้นได้ทั่วไป แล้วก็ ทำให้ถูกต้องนะโยมนะทำให้ถูกต้อง แล้วก็เราก็ ไล่นะมันมีเส้นอยู่เนี่ยยกมือเป็นพาหน้าออกอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างอีกแบบนึงอ่าอย่างนี้นะโยม ไล่มัดเส้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเส้นอยู่ตรงไหนมัดกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายอยู่แบบไหนขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้อง วางมือให้นิ่ง นะพลังงานกำลังมาจากข้อมือมือนู้เป็นตัวควบคุม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะนี่เป็นการรักษาเส้นของไหล่ที่มันติดนะโยมไล่เส้นทั้งคู่เลย นะ แบบโบราณกาลนะ ไล่คู่กันไปเจ็บไหม ไม่เจ็บนะ นี่กรณีตัวอย่าง คนที่จะทำความเข้าใจคนที่จะเรียนรู้นี่อาตมาพูดตอนที่หนึ่ง วิชาสักเส้น ซึ่ง ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ที่ท่านเคยให้สอนอาตมา เบื้องต้นจะต้องหัดจับไม้ให้เป็นก่อนนะ จับไม้บังคับไม้ให้เรียบร้อยทำแบบไหนแทงลักษณะแบบไหนแทงเส้นแบบไหน นะ ลักษณะแบบไหนแทงเส้นแบบไหน ลักษณะแบบนี้ควรจะแทงแทงเส้นหงายเส้นจมหรือเส้นติดนะจับให้ถูกต้องนะนะมันเป็นคู่อยู่ ว่าจะแทงจะสับแบบไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์สำหรับคนที่สนใจ อาตมาไม่ได้หวง แต่แค่มากมากระตุ้นให้เราท่านทั้งหลายทราบว่าสมบัติชาติสมบัติของคนไทยเราที่จะต้องหวงแหนต้องอนุรักษ์ที่ทำอยู่ทุกคืนเว้นคืนก็เพื่อให้ทุกคนได้กลับมา ให้ความสำคัญของสมบัติของชาติว่าคนไทยเรามีสมบัติ ไม่เป็นสองรองใครใน ในหลายๆประเทศที่เรา มีองค์ความรู้ซึ่งถ่ายทอดมาอย่าง ยาวนานนะ เราทำความเข้าใจเรื่องไม้ก่อนนะโยม ทำความเข้าใจเรื่องไม้นะคืนนี้เราทำความเข้าใจเรื่องไม้ อ่าไม้มีทั้งหมดสามชิ้นสำหรับสักเส้น นะถ้าคนที่เข้าใจเส้นประธานสิบพอสอนแล้วก็จะเข้าใจ คนที่เข้าใจเรื่องเส้นแล้วเวลาเรียนก็จะง่าย เหมือนกับตอกเส้นเลยละโยมแต่ว่ามันผิดกันที่อุปกรณ์นะอันนี้สำหรับ แผ่นหลังแผ่นหลังแผ่นสะโพกขาน่องที่มันมีกล้ามเนื้อเยอะนะ อันนี้คือที่ส่วนกล้ามเนื้อบางๆไม้เบานะ ไม้เนี่ยจะต้องเลือกก็คือ เอ่อจะต้องใช้ไม้ที่มันเอ่อเขาเอาที่เบาแล้วก็ เอ่อไม่หนักและต้องมีความชำนิชำนาญเดี๋ยวเรื่องจะอธิบายเรื่องการใช้ไม้ แต่พิเศษอันเนี้ยนี่คือสองอันเนี้ยคือได้รับมอบมานะ ก็ตั้งแต่สมัยอาตมาเป็นสามเณรน้อยก็เห็นคู่นี้แล้ว ก็ได้หัดแทงการเรียนเบื้องต้นก็จะต้องแทงเปลือกเหยือกกล้วยก่อนหัดแทง ที่อาตมามาพูดคืนนี้เราไม่ได้สักเลขยันต์แต่มันเป็นวิชาสักเส้น แม่ไหลติด แม่ไหลติดก็โยมไปหาหมอแพทย์แผนไทยอยู่ใกล้บ้านนะให้หมอนวดประคบกินยาคลายเส้นเนี่ยนะ ก็จะดีขึ้นนะโยมนะก็ขอเจริญพรแต่ที่อาตมาออกมาพูดในค่ำคืนนี้เพื่อจะทำความเข้าใจเรื่อง วิชาสักเส้นแบบโบราณ ยังไม่ได้สอนยังไม่ได้ถ่ายทอดแต่พูดให้ว่าชาติไทยเรามันมีของดีเยอะมีอยู่ทั่วประเทศหมอก็มีทั่วประเทศชาวบ้านก็มีอยู่เพราะฉะนั้นท่านให้ความสำคัญท่านจงรักษาภูมิปัญญาของชาติให้ลูกให้หลานเมื่อท่านรับชมแล้วกรุณาช่วยเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานว่า เรา กำลังฟื้นฟูภูมิปัญญาของชาติภูมิปัญญาที่ทุกคนจะต้องรู้ว่ามันมีอยู่แบบนี้จริงหรือมันมีอยู่ถ้าเรียนแล้วเข้าใจแล้วก็จะให้เกิดให้เกิดประโยชน์แก่หมอและก็แก่ชาวบ้านที่เขาตกทุกข์ได้ยากเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือชีวิตของสรรพสัตว์ถือว่าเป็นบุญอันล้ำค่าเป็นบุญอันสูงสุดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงได้ตรัสว่าการช่วยเหลือการสงเคราะห์ก็เป็นอยู่ในสาธารณสงเคราะห์ของพระสงฆ์ที่จะต้องได้รับการสงเคราะห์ชาวบ้านชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารอันพ้นโศกวิโยคภัยนี่คือเจตนารมณ์ที่ได้ออกมาเผยแผ่และผลักดัน กับวิชาการสักเส้นเพื่อการรักษาเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นไหลติดเส้นจมเส้นกลึง เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาเพื่อให้เราได้ทำความเข้าใจและช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแล โยมอย่าฝากไว้แต่กับพระอย่างเดียวโยม เป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องถ่ายทอดเป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องทราบเป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องดูแลเพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาสูญหายอาตมาแค่มาบอกกล่าวอาตมาไม่ได้รับจ้างในการรักษาผู้คนแต่อาตมาพยายามเพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญาไม่ให้มันสูญหายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลายที่มีความสนใจในภูมิปัญญาของชาติไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลหรือประชาชนทั่วไปก็ถือว่าเป็นเจ้าของ อย่าได้รังเกียจรังงอนอย่าได้เหยียบย่ำทับถมผู้หนึ่งผู้ใดเพราะฉะนั้น เราคนไทยควรรักสมบัติของชาติเพื่อให้อยู่คู่กับลูกหลานและประเทศชาติต่อไปต่อไปตั้งใจรับพรนะโยม อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเปปุเรตุสังกปาจันโทปนะรโสยถามณิโชติรโสยถาสปีติโยวิวัจจตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวาทนาสีลิจังอุตาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติยายุโนสุขัง พระลังดูแล้วกรุณาแชร์ด้วยนะโยมภูมิปัญญาในการสักเส้นเจริญพร